Ngồi đàn một khúc hát dành tặng những ai đang buồn, buồn phiền này hay hân hoan kia số kiếp cũng đã an bài. Ngồi đàn một khúc ca dành tặng những ai lạc đường, mọi trở ngại trong gai gian lao cố gắng bước tiếp sẽ qua được. Ngồi đàn một khúc ca dành tặng trái tim.
Don't spend it for one day, please.
พบกับ KOOKIERUN อีกแล้วนะคะ วันนี้กูจะพาเพื่อนๆเดินทางไปยัง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมื่อสักครู่นี้ก็เดากันถูกใช่ไหมคะ ว่าอยู่ที่ไหน ตอนนี้กูอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ แล้วก็กูกำลังนะคะจะเตรียมขึ้นเครื่องนะคะ ไปที่ฮานอยประเทศเวียดนามค่ะ ก็จะไปเที่ยวนะคะ ไปคนเดียวด้วยนะคะ ก็ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงครึ่งเนาะ เราจะขึ้นเครื่องเวลาบ่ายโมง เอ่อ โทษค่ะบ่ายสองนะคะ ก็จะต้องไป boarding boarding time นะคะ เวลาประมาณบ่ายโมงนะคะ เตรียมความพร้อมไว้ gate เอฟ สอง นะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมความพร้อมกันจ้า เดี๋ยวจะพาถ่ายรูปนะคะ แล้วก็เยี่ยมชมเมืองฮานอยประเทศเวียดนามนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง จะโหดมันฮาแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ยังพอดีเพิ่งผ่านตมมาค่ะยังไม่มีเวลาแบบแต่งหน้าทำผมอะไรเลยนะ แบบ <laughs> แบบเรียวมากแบบฉุกละหุกนู่นนี่นั่นนะคะ โอเคก็ผ่านลุล่วงมาได้ด้วยดีนะ เราไม่มีเราไม่ต้องโหลดกระเป๋านะคะ ก็ถือขึ้นเครื่องเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้เวลาอยู่ฮานอยเอ่อตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมนะคะ วันจันทร์แล้วก็วันศุกร์นะคะ แล้วก็กลับเวลาประมาณสี่วันห้าวันสี่คืนค่ะ ดูจะตามเก็บนะคะ ให้มันครบเลย ตอนนี้ก็หลังจากที่ทุกคนผ่านตมมาแล้วนะคะ ก็จะเข้ามายังบริเวณโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกร้านพวกดิวตี้ฟรีต่างๆ ปลอดภาษีนะ มีหมดเลยทั้งเหล้าสุราบุหรี่เครื่องประดับ การแต่งกายของฝากของที่ระลึกค่ะ ไม่ได้ออกต่างประเทศนานมาก ครั้งนี้มีโอกาสก็ พอดีว่าชวนแม่แล้ว แต่แม่ไม่สะดวกแล้วบางทีเราไปหลายวันด้วย แล้วก็โอเค ไปคนเดียวดีกว่า อีก หก นาทีก็จะไปถึง gate เอฟ สอง ไป เราจะไปแบบ local local นะคะ แบบ save ค่าใช้จ่ายแล้วก็แบบไปลุย จะเน้นเรื่องไอ้พวกรถ private อะไรก็คือน้อย จะเน้นบริการสาธารณะมากกว่าเหมือนคนท้องถิ่นเขาเดินทางอะค่ะ อันนี้คือจุดประสงค์ เราก็พอถ้าเราถึงสนามบินโหน่ยบายแล้วนะคะ เราก็จะนั่งเอ่อนั่งรถบัสนะคะ เข้าไปยังในเมือง สาย แปดสิบหกนะที่อ่านมานะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปรอที่ gate กันแล้วนะคะ ได้เวลาแล้ว boarding time ไปออกเดินทางบ่ายสองนั่นนะ เครื่องบินเวียดเจ็ตแอร์นะคะ Like like in Thailand.
Okay, you will send me everything. Thank you.
Oh, so softly.
Yeah.
Yeah. ตอนนี้ค่ะเพื่อนๆ โอเค say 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 in your Russian hello say hello in your Russian.
Здравствуйте.
Rats.
No, здравствуйте.
Rapswith, right?
You told slave.
Really? รับเพื่อนๆค่ะนี่คือเดริอา
Honey, please.
เดริอาจากประเทศรัสเซียเก่งมากพูดได้สี่ภาษาเลย เราเจอกันที่บนเครื่องบินค่ะ เรานั่งใกล้กัน เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเผื่อถ้านางฟรี tomorrow, right?
Xin chào.
โอเค ซึ่งจะถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็คือฟรีกันเราเราแลก Instagram กันแล้ว we change อ่าฮะ ไอ ดี Instagram โอเค if you are free if you were free tomorrow,
Yeah, we can meet
we can ha- เออ we can meet โอเค นะ
and we can practice with uh,
โอเคเดี๋ยวแล้วก็แล้วก็นางนะน่ารักมากจะเป็นครูสอนภาษาอังกฤษที่ประเทศเวียดนามครูสอนเด็ก Do you like uh, children?
Children, of course I work with them.
Yes. Yeah. แน่นอนนะคะ ก็คือเป็นครูสอนเด็กๆนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันตอนนี้เราอยู่ที่ตม Immigration เพิ่งถึงเพิ่งถึงไปเจอกันนะ
Go where?
Uh, out out of out of this out of out of this door โอเคโอเคเราถึงแล้วนะคะ
I think it's somewhere inside.
โอเค โอเคนะคะ ใน วี อาร์ นะคะ ก็ได้กระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ
Go there. What? Where are you going?
นี่
Us.
This way. Can we can we get out? No, no, get out this way, this way, this way. โอเคนี่นะคะก็มาถึงสนามบินโหน่ยบ่าย International Airport เรียบร้อยแล้วนะคะ เราได้เพื่อนใหม่นะคะ เป็นสาวรัสเซียคนสวยนะ เป็นคุณครูนะคะ คุณครูสอนเด็กอนุบาลนะ Kin Kindergarten kin
Uh, I don't know in Thai language.
<laughs> Kinder อนุบาล Kindergarten Kindergarten อนุบาลเด็กอนุบาล yeah, you can say เด็กอนุบาล
Impossible to pronounce it.
Yeah, you can say และเราก็รับกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะออกไปยังประตูนะ เพื่อที่จะไปแลกเงินกัน แล้วก็ไปซื้อซิมการ์ดกันเพื่อเตรียมลุยเมืองฮานอย
Professional producer or what?
Follow you, follow you.
Why?
<laughs> Because you are professional, you went a lot of countries.
Changing money or what?
I had tourists.
Okay.
Hello. Change money with money change.
Uh, dollars.
Dollar.
How much you ask? Yeah. Okay.
One dollar. Yeah. No fee, no promotion.
Uh, okay.
Okay. How much is change?
But I let me think.
Same, it's same
No fee, no commission.
same SIM card, same price of SIM card and same the cost.
How long you stay here, Miss? How long you stay here?
Um, five days.
Yeah, this is the cheapest on two hundred twenty thousand đồng. Uh, including internet and local phone call.
Mm, four G. What what the name of the network?
Vinaphone.
Vinaphone. And why is why Viettel is um expensive, more expensive?
Ah, because because Viettel belong to the Army Telecom.
Army Telecom.
Yes.
But it's same, free unlimited after loyalty หลังจาก after สามสิบวัน continue usage โอเค โอเค can โอเค you can change. I choose
This one. Give me the phone, I put in for you.
winner for you. โอเคนะคะ
Gửi đi nhưng đã được chưa? Sao chị chẳng báo thì cả được thì chị phải báo chứ.
เดี๋ยวนะ ปิดเครื่องก่อน
Ơ.
Con nào? Bảy sáu ba bảy đã kích hoạt chưa chị?
นี่นะ เดลีอาก็กำลังแลกเงินอยู่นะคะ
Forty, two, three.
โอ้ billionaire <laughs> billionaire
Kiểu no sim.
เอ่อตอนนี้นะคะเรากำลังแลกซิมเอ้ยไม่ใช่แลกซิมเรากำลัง <laughs> เรากำลังซื้อซิมการ์ดนะคะเพื่อที่จะใช้งานอินเทอร์เน็ตในขณะที่อยู่ประเทศเวียดนามนะคะอากุมารีนะคะ ก็เลือกเป็นวีนาโฟนนะ หลังจาก activate ได้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบกิกะไบต์ Data ใน สามสิบ วัน หรือว่า สี่ กิกต่อ หนึ่ง วัน เดี๋ยวนอกจากนั้นนะคะ ก็ใช้ Wi-Fi เอาแล้วกันนะแล้วเราก็กำลังรอเดลีอากำลังแลกเงิน เดี๋ยวเราก็จะไปแลกเงินเหมือนกันค่ะ สนามบินหน่วยบ่ายเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างเงียบนะคะ หรือว่าเป็นเพราะวันจันทร์ไม่มั่นใจ รู้สึกว่านักท่องเที่ยวยังดูดิสิ เพื่อนๆดูในบรรยากาศดิบรรยากาศนะ ก็ค่อนข้างเงียบคนยังไม่เยอะไม่พลุกพล่านเท่าไหร่นะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปแลกเงินมั่งดีกว่าพนักงานก็กำลัง activate activate การ์ดให้ เครื่องของเราเราใช้โทรศัพท์มือถืออีกเครื่องหนึ่ง Hanoi Tourism Information. Okay, my turn. I would like to exchange money
Same money. Yeah. With money.
um
Dollar.
from dollars. Okay.
Two hundred. Two hundred.
Two hundred.
Four million six hundred fourteen thousand dollars.
Money exchange, money exchange.
Hmm? One million. Two million.
How much do you want?
Three million. Four million. Four million.
อือฮึ
Two, four, six hundred, six hundred, uh, twenty, uh, fourteen.
อือฮึ
Okay.
โอเค
Twenty, twenty-two.
โอเค four million
Uh, four million, six hundred.
four million
Let me have a look.
six hundred
Three, four, five hundred
forty thousand.
Okay, okay.
twenty-two.
โอเคอ่ะ hold hold please. We we are rich. One million, two million,
Don't spend it for one day, please.
four, three million,
<laughs>
four million and um six hundred forty thousand.
Okay, one party and you have nothing.
<laughs> Okay, we are rich. We are rich. โอเค โอเคทีนี้ pay เท่าไหร่นะ two thousand.
How much?
Two hundred twenty thousand đồng.
Two hundred.
Two hundred here.
Okay, this one and this.
Yeah, and twenty, yes.
Okay. <laughs> Okay.
You open it for me, I check for you.
For me also it's a big problem <laughs> to, to count it. It's uncomfortable.
Oh, the SIM card. You insert SIM one or SIM two? SIM two, right?
Oh.
My friend, my friend, not me.
Okay, why you have it, you have it here?
Because I collect uh, some information from from her.
Okay.
Because she is a good leader in the village. As my work work with. You don't want SIM card. How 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 do you
I already bought it.
you already with?
I have.
Oh, okay.
Okay, it's working now.
Okay, มือถือ Okay, first one we will go to um YouTube. <laughs> Okay.
Yeah, actually my hand is very tired. You.
Hello, SIM card.
Oh, sorry. <laughs> Are you tired? Okay. We just get a four gigabyte per day only if if I use over.
Four gigabyte data is a lot. You cannot use it memory, even YouTube or memory.
Memory, okay, I can I can use more over.
Yeah.
If uh they run out, okay, I I cannot
Next day,
next day.
zero zero. But four gigabyte data is a lot. You cannot use it easily.
Okay, can use all day all night.
Yeah.
No problem, don't worry.
Yeah.
Anything. Okay. Okay, thank you so much. Go because we are hungry. Okay, stop.
Uh, how?
เพื่อนๆคะหลังจากที่เราออกมาจากสนามบินนะคะ ก็จะมารอที่ป้ายรถเมล์นะคะ เพราะว่าเราจะขึ้นรถเมล์หมายเลข แปดสิบหก ค่ะ เพื่อที่จะเข้าไปยังในเมืองฮานอย เราจะใช้วิธีการแบบนั่งรถเมล์ค่ะ แบบ local นะคะ จะไม่ได้แบบใช้บริการแท็กซี่อะไรแบบนั้นนะคะ อาจจะแบบอยากดูแบบรอบเมืองดูบรรยากาศนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ แต่ตอนนี้เราก็เดินข้ามมาถามเขานะคะ ว่าจุดรอรถอยู่ตรงไหน ก็น่ารักนะคะ ก็บอกนะคะ แล้วก็เดินมาข้ามจากสนามบินมาเนี่ยค่ะ จากตรงนู้นมานะคะ แล้วก็นี่มาที่ bus stop นะ ให้เพื่อนๆเดินข้ามมาตรงนี้นะคะ bus stop นี่หมายเลข แปดสิบหก นะ เราจะรอตรงนี้ to Hanoi City Center ค่ะ แต่ทำไมนี่ภาษาเวียดนามทำไมเขาสลับเลขกันนะ เป็น หกสิบแปด โอเค เดี๋ยวเราจะรอกันตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ บริเวณสนามบินหน่วยบ่าย ซึ่งเป็นสนามบินหลักนะคะของเมืองหลวงฮานอย ประเทศเวียดนาม วันนี้ก็ค่อนข้างที่จะแบบ ถ้าเปรียบเทียบนะกับสุวรรณภูมิหรือสนามบินแถวบ้านเรานะก็ก็อันนี้คือจะเงียบๆหน่อยนะคะ จะไม่เยอะเท่าไหร่คนจะไม่นักเดินทางค่ะ จะยังไม่เยอะเท่าไหร่ก็ดีค่ะ บรรยากาศดีแล้วอากาศนะคะ ไม่ไม่ร้อนมากนะคะน่าจะประมาณแบบสามสิบกว่าๆไม่ได้ร้อนแบบบ้านเราขนาดนั้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเรารอรถเมล์ก่อนนะคะ เพื่อนๆค่ะ และตอนนี้เราลงจากรถบัสเบอร์ แปดสิบหก เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็ส่งเรานะคะ ตรงป้ายรถเมล์ค่ะ ที่ใกล้กับที่พักเราที่สุด แล้วก็เดี๋ยวระหว่างที่เราจะไปเช็คอินที่พักนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะเลาะชมบรรยากาศนะคะ ก่อนเข้าที่พัก เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ ของเมืองฮานอยนะคะ เดี๋ยวเราไปเช็คอินแล้วเราก็จะออกมาหาอะไรกินนะคะ นี่ก่อนเข้านะคะ ที่โรงแรมอ่าข้างทาง อะไรเนี่ย เดี๋ยวเราไปหาที่พักเราก่อนกินอะไรกันน่ะ น่ากินจัง เหมือนเนื้อย่างเลยอ่ะ โอ้ น่าทานจัง แต่เราอยากกินเฝอ เพื่อนๆบรรยากาศก็คล้ายๆกับกรุงเทพบ้านเราอะแหละ ค่อนข้างรถติดนะคะ รถก็เยอะ โอ้ แต่นี่เอาแบบ เอารถมาจอดบนฟุตบาทเลย เอารถมาจอดบนฟุตบาทได้เลยค่ะ เออ ก็แปลกดีนะ ที่บ้านเขานะคะ จะขับรถทางขวา เลนขวา Excuse me, do you know my charming spa hotel? No. Okay. I think this ห้องต้องน่าจะอยู่แถวๆนี้ นี่ไงเฝอตาล ตรงนั้นก็น่ากินนะ มีแอนตี้แอนด้วยนะ ใกล้แล้วเพื่อนๆ งั้นเดินลงไปอีก แปดสิบเมตร เน่ๆอยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละ ไปไปต่อ ถือว่าเดินเลาะหาร้านที่แบบ นั้นบางทีอาจจะกินก่อนก็ได้ ไม่เป็นไรถือว่าเรา No No is near. Do you know my charming spa? Okay, thank you.
ไปต่อนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆเราไม่รีบ โห ก็ <laughs> ก็ระมัดระวังตัวนิดนึง นะคะ แต่ว่ากลางคืน กระเป๋าก็จะพยายามมาสะพายข้างหน้า ไอ้พวกของมีค่า คล้ายๆเหมือนบ้านเรา ก็ดูคึกคักดีนะคะ ในเมืองฮานอย ไม่น้องมืด ดูต่อ ฝั่งนี้มีอะไร เดี๋ยวเราข้ามถนน เกิดอะไรขึ้น มา